สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมา นวด ลูกค้าไหล่ติด อันนี้ก็จะมีปัญหาอยู่ที่มือ เดี๋ยวให้ดูมือเขาใกล้ๆนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวให้ดูมือใกล้ๆ ให้ดูมือลูกค้าประจำนางเป็นแคชเชียร์ของที่นี่ โอล่าโอล่า You see? Oh my god. มือก็จะบวม นี่นะจะบวม เมื่อก่อนนี้มาที่เจอใหม่ๆจะบวมมากกว่านี้ แล้วทีนี้เก็บนวด ตรงนี้มันจะแข็งจากที่แข็งๆเดี๋ยวรีแลกซ์ ตรงนี้เห็นนิ้วตรงนี้เขาไหมคะเหมือนว่า ลมมัน เลือดลมมันวิ่งขึ้นไม่ได้เพราะนิ้วตรงฝ่ามือตรงนี้มันจะแข็งหมดเลย พอเรานวดฝ่ามือให้นิ่ม เมื่อก่อนเขาเป็นลูกค้าที่นี่โอ้
Мгм.
sorry พอตอนนี้ มานวดกับเกดได้ไป2 ครั้ง ตอนนี้เขามาเป็นแคชเชียร์ที่นี่ ส่วนของเราคือเรานวดให้ฝ่ามือเขาให้มันนิ่ม ใช้นิ้วจิกให้มันนิ่มๆแล้วลมมันก็จะโล่ง
Мгм.
ลมมันวิ่งโล่งได้ แล้วตรงนี้มันก็จะ ดีขึ้น มันเหมือนว่า มันจะบวมตามข้อตรงนี้ค่ะ เราต้องทำให้มันนิ่มเพื่อที่เส้นมันเกี่ยวเส้นมันจะมากอดกันอยู่ตรงนี้เยอะ แล้วมัน ตามนิ้วมือมันจะเป็น ช่วงปลายประสาทมันจะเจ็บมากแต่ต้องทน Ola is better เลย นะ Хорошо?
Мгм. Да, это да, хорошо.
Yes. Yes.
Ну так, больно, но не так.
Yes, Bola хорошо. เมื่อก่อนนี้มันจะเยอะมาก
Тебе придется русский язык учить. Да.
You know I make
Мне English, а тебе русский.
<laughs>
А Кейт русиш язык учить.
You know?
<laughs> А Оля English
Yes, because you
<laughs> учить.
sit long time, but in your hand too, because your hand you can write, you can work with pen, you know, every time.
วันนี้ว่าง วันนี้มีโอกาสได้ทำคลิป เมื่อก่อนเลือดเขามันจะไม่วิ่งผ่านนิ้วตรงนี้เขาก็จะมันจะเป็นซีดมันจะซีดแล้วมันก็จะแข็ง
Мгм.
แต่เขาบอกว่า เกลียดจนอยากนวดหลังจะไม่อยากนวดมือ
Вот.
<laughs> I know <laughs> คือเราจะทำคลิปว่าเรามือ ลักษณะมือเป็นแบบนี้เรา ที่เราเนี่ยข้างหลังมือ หลังมือมันจะบวมขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมคะเหตุคือเส้นที่มันเกี่ยวอยู่ข้างในอ่ะตรงกลางฝ่ามือเนี่ยมันจะแข็ง เราก็พยายามคลึง ใช้นิ้ว เราจิกแล้วก็กด <gasps> sorry จิกลงไปแล้วก็กดค้างไว้
Прям
แล้วก็ค่อยปล่อย
прям точка.
เดี๋ยว
Вау.
yes พอเราเหมือนเรากดให้
О.
กดไว้แล้วพอเราปล่อยลมมันก็วิ่งขึ้นไปข้าง ที่ปลายนิ้วมันก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่ต้องทำบ่อยๆทำทุกวันมาเมื่อก่อนเนี้ย ทุกนิ้วบวมไปหมดเลย ที่เข้ามาแรกๆอ่ะ
Мгм.
ที่เข้ามาแรกๆมา เจอเกตแรกๆ Ola I make massage you for 3 days เออ three time นะ
Самой массаж, да?
Yeah 3 ครั้งหรือสี่สามครั้งนี่แหละนวดให้เขา
Yes, yes,
Yes
Kate, Kate.
Yes
How are you, Kate?
<laughs> เกตจนทีนี้คือเขาพอดี ที่ร้านเขาต้องการรับแคชเชียร์แกก็เลยได้มา ทำเป็นแคชเชียร์อยู่ที่นี่เพิ่งมาทำงานเนี่ยวันที่2แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกัน2 คนก็เลย จับเขามาถ่ายคลิปวิดีโอ
А, вот это вот.
Yes, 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 I know. ค่อยๆพูดถึงว่าคนท่านที่เป็น
Горячая прям.
มันเหมือนว่า
Мгм.
เป็นแบบนี้มันทำให้นิ้วล็อกได้นิ้ว
А?
มันล็อกได้นะคะเหมือนว่าเราจับดูแล้วความรู้สึกมันจะเส้นมันจะแข็งมันจะไม่นิ่มมันจะผิด ปกติ
Ты потом мне переведешь на телефоне.
Yes, yes.
Ладно? Yes,
<laughs> I talk
yes,
yes I talk with telephone.
yes.
<laughs>
Все
But
рекомендации. Ну, рекомендации.
I speak, yes, I speak Thai with telephone, but we should speak English little bit for speak Russian. <laughs>
<laughs>
เพราะ เส้นที่มันแข็งๆเนี่ยนี่ค่ะมันเหมือนว่าเส้นมัน
Ой-ой-ой, вот здесь прям, ау, вот это вообще прям,
เดี๋ยว เส้นมันจะแข็งๆมันจะแตกต่าง
ау,
จากที่มือเราปกติมันจะ นิ่ม
она прям
เราจะสังเกตได้ว่าตรงที่มันแข็งๆเราพยายามนวดพยายามคลึง ให้เส้นมันคลาย มันจะรู้สึก ผ่อนคลาย มันเหมือนว่าที่เราตื่นเช้ามาเหมือนว่า อุปสรรคของคนที่นี่เนาะ ตื่นเช้ามาคนที่ส่วนมากแล้วคนที่ทำงานที่ใช้มือทำงานเยอะๆเมื่อลมมันค้างตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ย
Мгм.
มันก็ตอนเช้ามามันก็เหมือนจะเป็นเหน็บชา
Я поняла, надо вот разминать, разминать.
มันจะชา yes
Мгм.
yes เมื่อก่อนนี้เขาจะกำมืออย่างเงี้ยไม่ได้ ตรงเนี้ยหลังมือเขาเนี่ย มันจะบวม พอเขามานวดไป อันนี้คือคนละเคสกับที่เกดลงคลิปไปเมื่อคลิปก่อนนะ คนละเคสกันที่พูดให้ฟังว่าคนนั้นเขา ทำพรีเวดดิ้งอ่ะ ตอนนี้เขาโอเคแล้วเขาไม่ได้มาแล้ว นี่มันเหมือนว่า พอ
Вот это, ау, вот это прям, эх.
Yes yes good good bola хорошо พอมันจะเริ่มนิ่ม แรกๆมันก็จะจับมันก็จะร้อง จับพอเรากดอย่างเงี้ยมันเหมือนมีอาการ นางก็จะร้องร้อง พอตอนหลังมา มันจะเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว พอเส้นมันคลายตัวมันนิ่ม
Мгм.
เลือดลมมันวิ่งผ่านได้สะดวก มันจะไม่เจ็บ เจ็บแต่ก็ไม่มากเหมือนครั้งแรก ช่วงที่มันตึงๆตึงๆอยู่เนี่ย เราจะจับกดแบบนี้ไม่ได้เลย กดลงไปนี่เอ้ย หัวใจจะวาย ใจจะขาด ตามปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วเท้ามันจะเป็นเส้นปลายประสาทนะ เราก็จะพยายามคลึงคลึงแบบนี้ค่ะ เย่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  โอเค เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เขียว หลังมือนางตรงนี้จะเขียวจะปูดขึ้นมาเลย เหมือนว่าพอเลือดมันไหลมา
Мгм.
มันก็จะมาคั่งอยู่ตรงนี้
Мгм. Мгм.
เลือดมันไหลมา มันก็จะมาคั่ง รวมกันอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็ไม่ไปถึงปลายนิ้ว เล็บนางก็จะหลุดออกมาเลยทีเนี้ย มันเป็นเยอะ มันบวม นี่นะคะพอเรานวดไปเลือดมันไหลได้นิ้วมันก็มือก็จะนิ่มจะซอฟลงวิธีนวดแล้วก็กำไปตามนิ้วมือสองข้างกำอย่างนี้โอเคน้องอ้ำนะคะน้องอ้ำที่ส่งรูปมาให้พี่เกดดู
Мгм.
ที่มือของสามีเป็นน้องอ้ำก็สามารถนวดแบบนี้ให้สามีได้นะคะเดี๋ยวพี่เกดส่งคลิปนี้ให้ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนี่ก็จะกำมือสองข้างกำแล้วก็กำแล้วก็ดึงออกจากกันกำแล้วก็ดึงออกจากกัน
Мгм. Мгм.
Хорошо
Мгм.
yes กำแล้วก็ดึงออกจากกันอย่างนี้ค่ะพอตามระหว่างนิ้วง่ำก็ทำอย่างนี้นะคะ
Мгм.
จีขึ้นบีบขึ้นแล้วตามนิ้วอ่ะที่มันมีเส้นเล็กเส้นน้อยก็ค่อยเขี่ยมันออกแล้วมันก็จะรู้สึกดีขึ้นพอฝ่ามือนิ่มนางก็จะกำได้โอล่ากำโอล่ากำนิ้วสิกำ yes โอเค good хорошо
Мгм.
โอเค <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ bye bye love you love you
Bye-bye, да? Сейчас bye-bye и все.
<laughs> Hola say bye bye love you.